When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at making promises.
ก่อนอื่นนะเจ๊ก็จะลงตัว เลอสกิน Snail Whitening Mist นะคะ เพื่อทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นแล้วก็แต่งหน้าติดทนเนาะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะตัวนี้ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้ เลอสกิน Snail Whitening นะคะบำรุงผิวหน้าแล้วก็ถือว่าเป็น Makeup Base ในตัวด้วยนะคะทำให้หน้าฉ่ำอยู่ทั้งวันเลยตัวเองนะคะรองพื้นติดทนด้วย จากนั้นค่ะเราก็จะลงเป็นครีมกันแดดนะคะ เลอสกิน Perfect Silky UV Sunscreen นะคะ ตัวนี้จะช่วยพรางรูขุมขนค่ะ แล้วก็เหมือนเป็น primer ในตัวได้ด้วยนะ แถมยังกันน้ำด้วยจ้ะ จากนั้นนะคะวันนี้เจ๊จะใช้รองพื้นเอสเต้ผสมกับกิฟฟารีนนะคะ ใช้เอสเต้นิดนึงผสมกับกิฟฟารีนนะคะ จะทำให้การปกปิดเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เมคอัพของเราติดทน จากนั้นเจ๊ก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะนะคะ ก็เอามาเป็นตัวปกปิดรอยคล้ำใต้ตาด้วย แล้วก็เป็นไฮไลท์บางๆได้นะคะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำที่ชุบน้ำบิดหมาดค่ะ มา tap ๆๆอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เรียบเนียนค่ะ นั้นนะคะเจ๊ก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่น Translucent นะคะ ลงให้ทั่วใบหน้า แล้วจากนั้นเราก็จะใช้แปรงค่ะ ปัดส่วนเกินออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นแป้งบูเต้เบอร์ 2 นะคะ มาลงให้ทั่วกรอบหน้าเพื่อสร้างมิติให้กับใบหน้าค่ะ ซึ่งเราจะไล่จากสีที่เข้มปานกลางนะคะ ไปถึงสีที่เข้มมากนะคะ ก็คือสีเบอร์ 3 นั่นเองนะคะ เจ๊ก็จะมาลงบริเวณกรอบหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ และก็อย่าลืมเบลนด้วยนะ จากนั้นค่ะวันนี้เจ๊จะใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความละมุนให้กับใบหน้านะคะ แล้วเราก็จะใช้ดินสอนี่แหละระบายสีให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็จากนั้นเราก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อนนะคะ เบลนนะคะ แล้วก็จากนั้นค่ะเราก็จะใช้เป็นแปรงเปล่าๆนี่แหละเอามา blend ตรงบริเวณหัวคิ้วอีกทีนึงเพื่อเพิ่มความฟุ้ง แล้วก็เก็บส่วนเกินด้วยคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะใช้เป็นพวกมาสคาร่าปัดคิ้วเนาะ เราก็ใช้สีน้ำตาลแดงให้เข้ากับสีของดินสอ หลังจากนั้นก็จะใช้เป็นตัว Eye Primer นะคะที่เรามีอยู่นะคะ และเราก็จะมาใช้เป็น Eye Shadow ค่ะ สีสว่างมากๆนะคะ ก็จะเป็นสีนูดผสมกับสีเนื้อนะ ผสมกับสีชมพูค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นพวกสีน้ำตาลนะคะ คัดเบ้าขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาเราดูลึกขึ้นแล้วก็ดูกลมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ blend สีให้แน่นขึ้น แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลแดงค่ะ blend บริเวณ ตรงเบ้าตาเหมือนกันเนาะนะคะ blend ให้มันออกมาอยู่บริเวณหัวตา และหลังจากนั้นเจ๊ก็จะเพิ่มสีสันด้วยสีชมพูค่ะลงคัดเบ้าเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือพยายาม blend ไล่ๆสีกัน แล้วมันก็จะได้ความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ใช้สีน้ำตาลค่ะลงบริเวณใต้ตา แล้วก็เอาสีชมพูมาลงตรงบริเวณ หัวตานะคะ จากนั้นเราก็จะเขียน inner liner ด้วยดินสอสีดำนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเส้นใหญ่มาก เพราะว่าตาเราจะได้ดูแบบว่าหวานๆเนาะ ถ้าเขียนเส้นใหญ่มันจะดูเฉี่ยวไปนะ จากนั้นค่ะเราก็จะเขียน inner นะคะ ตาล่างนะ ขอบตาล่างด้วยสีเงินนะคะ ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เอาขนตาปลอมมาติดนะคะ วันนี้จะใช้ขนตาปลอมของ Girly 6D นะคะ ก็ติดครั้งเดียวแล้วก็ได้ขนตาที่มันยาวเลยนะ ก็ดีงามอยู่เจ๊ชอบนะคะตัวนี้ จากนั้นค่ะ เราก็จะเช็คขนตา แล้วก็เราก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์ค่ะมาระบายนะคะ มาลงตรงบริเวณที่มันเป็นขอบของกาวนะคะ มีขอบขาวๆอะไรเงี้ย แล้วก็ระบายไปนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าอีกทีนึงทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาลงตรงบริเวณหางตานะคะด้วย Tear Drop นะคะของ Etude ตัวนี้นะคะ ก็เอามาลงตามวิดีโอเลย เพิ่มความหวานนะคะ จากนั้นก็ปัดแก้มค่ะด้วยสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ลงด้วยสีเข้มอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความมีมิตินะลงบริเวณใต้ตาในทีนี้ ให้ชิดเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีอายแชโดว์ที่เป็นวิ้งวิ้งนิดนึงค่ะ ลงบริเวณหัวตาแล้วก็เปลือกตาด้านบนเนาะ เพื่อทำให้ตาดูแบบว่าดูมีความฉ่ำๆมากขึ้นนะคะ และก็เราจะไฮไลท์นะคะ บริเวณแก้มเนี่ยจะใช้ไฮไลท์ที่เป็นสีออกแบบชมพูม่วงๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงบริเวณหน้าผากกับสันจมูกจะใช้ไฮไลท์สีเหลืองนะคะ รวมถึงบริเวณโหนกคิ้วด้วยค่ะ เจ๊ก็จะใช้ไฮไลท์เป็นสี จากนั้นค่ะเราก็จะมาทาลิปสติกนะคะ ซึ่งวันนี้เจ๊จะใช้2สีค่ะ ใช้ R Matte Lipstick เบอร์ 317 นะคะ ทาบริเวณด้านในปากนะคะ ซึ่งสีนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ อ่อนๆเลย จากนั้นเจ๊ก็จะใช้เบอร์ R Matte Lipstick เบอร์ 320 นะคะ ลงบริเวณ กรอบปากด้านนอกอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะ blend นะคะ เราจะซับด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนรอบนึงเนาะ เราก็จะใช้มือนะคะ หรือว่าแปรงนี่แหละ blend ให้มันขอบปากมันดูฟุ้งๆค่ะ จะได้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยถ้าเป็น body เนี่ยออกงานปุ๊บเจ๊ก็จะใส่เป็นพวกโลชั่นที่มี shimmer บางๆนะคะ แค่นั้นเองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุควันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ